ทุกคนคะ มีอะไรจะบอกค่ะ คือเมื่อกี้โทรศัพท์เกือบ คือเหตุการณ์โทรศัพท์เกือบได้พังแล้วค่ะ คือตอนนั้นน่ะกำลังจะเดินออกไป ดูด้านนอกหรือไม่ก็หยิบสายชาร์จเนี่ยค่ะ คือพอดีกำลังจะไปเที่ยวค่ะ แล้วคือตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นโทรศัพท์ไม่ได้ใส่เคสค่ะ นี่เคสมันอยู่นี่ เคสโทรศัพท์ คือโทรศัพท์ตอนนั้นน่ะ ไม่ได้ใส่เคส แล้วคือตอนนั้นน่ะ ยืนอยู่แบบนี้ค่ะ ถือเคสอยู่แบบนี้ แล้วคืออยู่ดีๆโทรศัพท์มันก็ร่วงลงไปแล้วพร้อมกับเคส แต่เคสคือตอนนั้นน่ะ เราเอาไว้เคส คือเราใส่เคสไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนนะ เราใส่แบบนี้ไม่ได้แน่นมากค่ะ แล้วก็คือ โทรศัพท์อ่ะ มันก็ร่วงลงไปแบบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวไปหาของมาสมมุติแป๊บนึงค่ะ อย่างนี่คือโทรศัพท์ แล้วก็ นี่คือเคส ไม่อยากใช้โทรศัพท์จริงนะคะกลัวได้พัง คือโทรศัพท์มันก็ร่วง แบบนี้ค่ะ แล้วก็คือ แล้วพอตัวเคสโทรศัพท์ที่มันเป็นแบบ เปิดปิดแบบนี้ค่ะ มันก็ปิดโทรศัพท์ให้แบบ นี้เลยอะค่ะ แบบ มันปิดโทรศัพท์ให้แบบนี้เลย ซึ่งตอนนั้นใจหายมากค่ะ นึกว่าจะได้พัง นึกว่าโทรศัพท์จะพังไปแล้ว แค่นี้